ผิวของคุณมีภาวะอะไรหรือไม่ ผิวคล้ำรูขุมขนกว้าง melasma skin ฝ้ากระที่กว้างขวาง ผิวหย่อนคล้อย ริ้วรอยที่มุมตาและปาก ผิวอ่อนแอแพ้ง่าย Melavita ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดฝ้าหน้าใส ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น ทางออกทองคำเพื่อผิวสาวไทยหลังวัย สามสิบ ขาวกระจ่างใสฟื้นฟูลบเลือนจุดด่างดำ ประโยชน์ ลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบสี่ วัน ป้องกันผิวหมองคล้ำและช่วยให้ผิวขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ยับยั้งการสลายตัวของคอลลาเจนและอีลาสติน ป้องกันการอักเสบและผื่นแดงจากรังสี UVB ชะลอความเสื่อมโทรมของผิวจากการโดนแสงแดด ช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใสและเปล่งปลั่ง ฟื้นฟูสภาพผิวและช่วยให้ผิวสร้างคอลลาเจนและอีลาสติน ช่วยในการลดฝ้ากระจุดด่างดำจากสิวให้จางหาย ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกอย่างอ่อนโยน คำแนะนำในการสั่งซื้อ กรุณาคลิกลิงก์สั่งซื้อที่อยู่ด้านล่างคำอธิบายของวิดีโอนี้ หรือในส่วนความคิดเห็นหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์ของผู้ผลิตให้กรอกชื่อ และหมายเลขโทรศัพท์ของคุณให้ครบถ้วนจากนั้นคลิกปุ่มสั่งซื้อ ผู้เชี่ยวชาญติดต่อกลับเพื่อตรวจสอบข้อมูลและยืนยันคำสั่งซื้อ รอรับสินค้าในระยะเวลา สองถึงสาม วัน ชำระเงินปลายทางหลังจากได้รับสินค้า